Abae Infinity ครับทุกคน
เอ้รอบผมไม่รู้เป็นไรครับดูครับ ดูครับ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 ไม่รู้เป็นอะไรมันไม่มันไม่หยดตะครับ หรือแปลว่ามันไม่ดิ้งที่มันไม่นี่มันไม่จัดจิ เอ้ อย่าหลุดครับ โอ้ โห ไม่โดนที่ครับตัวนี้ หลุดครับ อย่า กัดแรงจังเลยครับ โห ไม่ทันได้วัดครับ โอ้ เสียดายเว้ย ไปไหนนะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับเมื่อกี้ โอ้ย สั่นเลยครับตัวนี้ น่าจะโดนเหยื่อนะ อืมโดนเหยื่อแล้วครับ ไม่เป็นไร ตีกันต่อ ตีต่อไป โอ้ไม่ทันได้วัดเลย ปล่อยซะแล้ว ไปนู่นแล้ว โอ้ล็อกก็มีปัญหาอยู่ครับ เอาแล้ว เฮ้ย ลึกอยู่เว้ย <laughs> ว่าไม่ลึก ไหนนะครับ ต้องกัดสิวะ ไม่กัดได้ไงอะ ยังไม่ทันได้วัดเลยไป เราไปอยู่ข้างในนิดนึง ในนี่แน่เลย โอ้ยตบลาว ตบลาวปลานี่ ครับทุกคน วันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับเราต้องกลับก่อนครับเนื่องจากท้องฟ้ามืดเลยครับ ดูครับพระอาทิตย์กันลงแล้วครับ แต่ เราวีพรุ่งนี้ต่อ ผมว่าน่าจะได้นะครับตัวนี้ โอเครอดู ต่อไป จบไป เหนื่อยครับวันนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Abae Infinity พอแค่นี้ก่อนวันนี้ครับเจอกันพรุ่งนี้ต่อครับโอเคจัดไป วะอะลัยกุมุสสลามสวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกับผม Abae Infinity เป็นวันที่สองของบ่อนี้ครับ บ่อนี้ปลาดุครับ ดุมาก ผมเลยอดใจไม่ไหวมาตามล่าวันที่สองของบ่อ จัดไปครับดูซิว่าวันนี้จะมีแต้มไหมครับ เดี๋ยวเราจะพยายามตีดูครับ โอเคครับจัดไป
เพื่อทอฟฟี่ของปีนี้ครับ ทอฟฟี่แน่นอนครับตัวนี้ โอ้หนาวแต่เช้า ตีปลาเหมือนเหมือนหนอครับ ไม่โดนไม่โดนครับ เฮ้ย
ยัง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  ยังไม่ ทำไมวันนี้มันโกรธจักครับ ตบอย่างเดียวเรา ติดทีดิ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเว้ย ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังดักซุงชะโดอยู่ครับ มันพาข้อมันหนีเข้าในป่านี้ครับเนี่ยมันอยู่ละแวกนี้ เราจะดักรอครับ ให้มันออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีมันทันทีครับ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะมีเจ็ดแปดโลได้ครับตัวนี้ ดูไปลุ้นกันว่าจะได้ไหมวันนี้โอเค จัดไปครับทุกคน ไม่โดนแล้ว โอ้ย เหยื่ออีกแล้ว ไหน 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 ติดยาใช่ไหม เหี้ย หลุดอ่ะ ฮัลโหล ย่า
ครับวันนี้ต้องกลับก่อนนะครับเนื่องจากสายแล้ว ประมาณสิบเอ็ดโมงครับกลับวันนี้ เดี๋ยวเรามาตามล่าพรุ่งนี้กันต่อครับ หรือว่าเย็นนี้ก็ได้ครับดูซิว่าจะได้ตัวไหมครับคอกนี้ ตัวน่าจะใหญ่นะครับโอเคครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคสลามอะลัยกุมวะอะลัยกุมสลามสวัสดีครับ